PlayVer Channel สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่กับเกม Fortnite ฮะวันนี้ครับ ผมจะมาลงทีมดูโอฮะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเข้ารอบลึกเอาที่หนึ่งไปได้หรือเปล่าครับวันนี้ครับไปเลยครับ ที่นี่คนน่าจะลงเยอะปะ
เยอะพี่
ไป ลุยเลย เหมือนจะมีคนเดินมานี่มันไม่มามันไม่มามันรู้เหรอ มันรู้เหรอมันรู้เยอะเหรอมันรู้เยอะเหรอมันรู้เยอะเหรอโอ้โหไม่ตาย นิดเดียวนิดเดียว เอามันยืนทำอะไรอ่ะ เฮ้ยผมว่ามันงงๆนะต้องฆ่าครับอย่างนี้ฮะงงๆแบบนี้ต้องไปฮะ จะไปไหนล่ะเรียบร้อยครับโอ้โหมาเลยฮะหนึ่งคิวฮะ ง่ายๆนี่ไงจะไปไหนจะวิ่งไปไหน ไปต่อไปต่อ เฮ้ยน้องผมโดนเล่นอยู่ น้องผมโดนเล่นอยู่ไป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  ยิงอะไรยิงอะไร ไปครับเราไล่ไปเรื่อยๆกันนะใกล้ๆแล้วใส่ครับใส่ฮะจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยครับอีกหนึ่งคิวฮะไปเลยครับผม มีคนวิ่งมานะมีคนวิ่งมา ข้างล่าง เป่าไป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 โอ้โหเจ็บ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  ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับนี่อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ ใจเย็นใจเย็น
ปั๊มยาไปพี่
รอครับรอฮะ ตอนนี้พี่เหลือแค่ปืนพกเองวะมันอยู่ข้างใต้เนี่ยอยู่ตรงพี่เลย ตอนนึงพี่กำลังวิ่งไป นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไปเลยครับไปเลยฮะ เฮ้ยไม่แตก ปากโอ้โหนิดเดียวอีกนิดเดียว เฮ้ยกระสุนมาหมด ไหนอยู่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 ไหนออกมาสิ ออกมาสิเรียบร้อยครับ โอ้โหไปต่อฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยฮะ สามารถชุบชีวิตกลับมาได้ครับในครั้งนี้ฮะเราไปกันต่อครับ เจออีกแล้วครับเจออีกแล้วครับโอ้โหต่อเนื่องมากฮะ มันมี airdrop นะคนเลยมารอก่อนรอก่อน พี่ปั๊มยาแป๊บนึง ไปครับปั๊มยาแป๊บนึงฮะเดี๋ยวบูแน่นอนครับไปกันเลยครับ นี่ไงนี่ไงมาสิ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  ไล่ครับไล่ฮะ อย่างนี้ต้องไล่ครับอย่างนี้ต้องไล่ นี่โอ้โหผมจะไปเอา airdrop นะทุกคน อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โหเปิด airdrop แล้ว ถ้ามันเอา snipe ส่องเรานี่ยุ่งเลยนะ เฮ้ยไปไหนแล้ววะ นู่นเหรอผมว่าในน่าจะอยู่ในป่านะ ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่อยู่นี่โอ้โห โอ้โหน้องผมฮะเก็บไปเรียบร้อยฮะ แม่โหดร้ายครับ มีคนนะทางด้านหน้าผมมีคนนะนี่ใส่ไปใส่ไป อุ้ยโอ้โหลมมาก งานเข้าครับลมมากลมมากเรียบร้อยครับส่งกลับบ้านเลยฮะไปกดมาใหม่ฮะ ตอนนี้นะเพื่อนๆเหลือเพียง31คนเท่านั้นนะโหต้องบอกว่าถือว่าไม่เยอะไม่น้อยนะแต่ผมว่า31คนที่เหลือนี่มาตรฐานน่าจะสูงนะต้องระวังกันหน่อยฮะ น้องริวฮะ คิดว่าวันนี้จะเอาที่หนึ่งไปได้ไหมครับ
ครับ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โหน้องเขาก็ไม่มั่นใจนะไม่เป็นไรนะเราลุยกันต่อครับ มาแล้วนะครับต้องบอกว่าเมืองนี้อันตรายมากนะต้องระวังเดี๋ยวปลอมตัวนิดนึงอะ ไปไป เราจะไปกันเลยไหมหรือจะเข้าไปฟาร์มก่อนแต่หมอกมันจะบีบไปนะไกลด้วย
เพราะว่าเดินเข้าวงหนึ่ง
ไปไปไป มาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้วงมันไล่ตูดออกมาแล้วต้องวิ่งด่วนเลยฮะโอ้โห ทันไหมฮะทันไหมฮะ เข้ามาแล้วครับเรียบร้อยฮะโอ้โหเฉียดไปครับ ปั๊มยากันนิดนึงนะระหว่างรอน้องริวนะ
พี่คน
ไหนอะไหนอะ
ข้างพี่เลย
ใจเย็นใจเย็น ไอ้ไงไอ้ไงไอ้ไง เฮ้ยข้างบนเหรอ ไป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  ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว ใจเย็นนะครับใจเย็นนะ เฮ้ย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  นี่เหรอนี่เหรอ อยู่นี่แน่เลย อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนแล้วครับ ตรงนี้เหรอ เฮ้ยโอ้โหโดนเตา เกือบไปครับเกือบไปฮะ reload กันครับ ใจเย็นนะ เฮ้ย นี่ไง ยิงไปยิงไป โอ้โหน้องผมโดนแล้วเอาแล้วงานเข้าผมแล้ว งานเข้าผมแล้วงานเข้าผมแล้วแอบก่อนนะแอบแอบแอบ มันที่ตัวนะ เย็น ตรงนี้มีแพดอยู่นะครับถ้าเกิดว่าวงบีบผมอาจจะต้องกระโดดเลย พี่จะช่วยทันไหมวะเนี่ย รอนะรอนะ นี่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  มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห โอ้โหถือเป็นผมเนี่ยที่วืดเองอะเอ้ยนี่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 โอ้โหโดนไปหน่อย โอ้โห เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับคู่หูดูโอของผมในวันนี้ฮะโอ้โหใครที่สนใจฮะอยากจะเล่นกับน้องริวนะก็แอดกันไปได้เลยนะต้องบอกว่าวันนี้ครับเก็บที่8ไปอีกแล้วฮะโอ้โหเกมนี้ฮะการที่จะเอาที่1นี้ต้องมีความเก่งมีความพร้อมนะมันยากจริงๆนะยังไงผมก็ต้องพยายามต่อไปฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับ